เพราะฉะนั้นไม่แน่นั้นเพิ่งอายุยี่สิบกว่านี่คุณอายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ยี่สิบสามไอ้เพื่อนรุ่นเดียวคุณมันตายไปแล้วมีมั้งไหมมีไหมมีนะไอ้อ่อนกับคุณที่ตายไปแล้วมีมั้งไหม,หมข,ข้างบ้านยังมีมัม้งไหมไอ,อายุน้อยกว่าเราตายไปแล้วยังนึกไม่ออกนึกออกแต่ว่าไอ้เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันตายนะ เคยนึกไหมว่าและไอ้รุ่นเดียวเนี่ยไอ้คนต่อไปเนี่ยใครเอ,อ้มันไม่แน่แร้วไอ้หนูเฮ้ยนึกๆเสียแล้วก็รีบนั่งสมาธิเยอะๆนะเอ,อ้าอันที่สี่นะไม่ประมาทในชีวิตคือคิดว่าเอ,ออีกนานจะตายมันก็ไม่แน่รีบๆเสียยิงสี่สิบแล้วห้าสิบแล้วไม่แน่ทางนั้นเลย เห็นกันเมื่อเช้าหลัดหลัดอ้าวบ่ายตายเห็นกันไปบ่ายเย็นตายไม่แน่เมื่อคืนนี้ลูกศิษย์คนหนึ่งเขาก็ามาหาบอกว่านายทหารอากาศที่เราบินไปตกที่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยที่ชายแดนนั่นนายทหารอากาศนั่นพอเข้าอบรมการบินพออบ อบรมพร้อมกับภรรยาเขาพออบรมเสร็จปับ๊บไม่ทันได้รอรับประกาศสมีบัรน่ะฝากให้ภรรยาเขาเป็นคนรับแทนตัวเองก็บินไปบินไปขนพวกทหารที่ป่วยในชายแดนเอามาส่งที่โรงพยาบาลภูมิพลพอเมื่อสองสาวันนี้ก็ มาขอใบประกาศนมีบัตรจากเขาแล้วก็บินไปเลยไม่ได้กลับมาเลยเออมันไม่แน่พวกเราเหมือนกันมันไม่แน่หรอกมันไม่แน่เพราะฉะนั้นรีบทำภาวนาซะเยอะๆอย่าคิดว่าเราจะไม่ตายตายแน่ๆท่องเถอะตายตายมันท่องเอาไว้อันที่ห้าไม่ประมาทในการงาน ใครที่เวลาทํางานแล้วมีความรู้สึกว่าแหมงานนี้มันยังไม่ใช่งานที่ถูกใจเรานั้นยังไม่ทุ่มเทหรอกไว้ให้ได้งานถูกถูกใจจะทุ่มให้สุดฝีมือเช่อืมหรือแหมผู้บังคับบัญชาคนนี้ไม่ถูกใจลราทําไปก็เท่ากับไปทําให้เขาได้ดีไม่เอาหลไะไว้เมื่อไหร่ได้ผู้บังคับบัญชาดีๆล้วเราค่อยทเอ้าแหมตอนนี้ไอ้ผู้บังคับบัญชาก็ดี้หรอกแต่ว่า บ้านเมืองไทยจะเป็นคอมมิวนิสต์มาอยก็ไม่รู้ทําบ้านเมืองเสดีถ้าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วล้วก็ล้วก็ไม่ได้อะไรแล้อย่าเพิ่งไปทํามาเลยมันมีเรื่องแก้ตัวไปเรื่อยผลสุดท้ายไม่ได้ทํางานอย่างนี้เรียกว่าประมาทในการงานไม่เอาเมืองไทยมันจะเป็นคอมมิวนิสต์มันจะเป็นพุทธมันจะเป็นอะไรเป็นอะไรให้มันเป็นไปแต่ว่างานใดๆก็าตามเมื่อมาถึงมือเราแล้วเราก็ทำให้ดีที่สุด อย่างน้อยที่สุดมันก็จะเป็นการเพราะนิสัยนะเพราะนิสัยความไม่ท้องานให้เกิดขึ้นติดตัวข้ามพข้ามชาติของเราไปใครที่แหมงานนี่ไม่ถูกใจต้องรองงานผูกบังคับบัญชาคนนี้ไม่ถูกใจต้องเปลี่ยนใหม่สถานที่ทํางานนี่มันไม่เหมาะสมมันต้องย้ายอาคารเอาไว้รอก่อนเถอะแล้วเราจะทําให้ดีเยี่ยมผลัดวันประกันพรุ่งไปอย่างนี้ชาตินี้เอาดีไม่ได้ยกไว้ แม่ชาติต่อไปก็จะติดนิสัยอย่างเงี้ยแหมพระพุทธเจ้าองค์นี้อืมพระพุทธเจ้าองค์นี้ท่านเทศเสียงก็เพราะดีหรอกแต่ว่าท่านเป็นคนละชาติกับเราไว้ไปชาติหน้าเหอะไปเจอพระพุทธเจ้าที่เป็นชาติเดียวกับเราเรามันชาตินิยมแล้วเราจริงจะค่อยปฏิบัติธรรมมันก็เลือกของมันไปผลสุดท้ายตกนรกทุกชาติทุกชาติอันที่หก ไม่ประมาทในการศึกษาขอฝากไว้เลยนะสําหรับใครที่กำลังตั้งใจเล่าเรียนเขียนอ่านคุณหนูทั้งหลายเนี่ยอยากจะฝากไว้ไว่าอย่างนี้นี่เดี๋ยวนี้อายุผ่านเข้ามาแล้วสี่สิบสามปีเข้ามาแล้วเนี่ยมันเจออยู่อันหนึ่งว่าไอ้หนังสือที่เราอ่านยกๆเนี่ยอ่านเมื่อเจ็ดวันที่แล้วเมื่อสิบวันที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ย หนังสือที่อ่านที่ท่องเมื่อเราโตแล้วนี่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจำํำจํำไม่ค่อยได้อ่านวันนี้หยกหยกพรุ่งนี้ลืมละแต่ว่าถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจเข้าใจดีเด้อเพราะผ่านโลกมามากมันทำให้เข้าใจง่ายแต่ว่ามันไม่จําแล้วไอ้ที่จำได้ฝังใจน่ะอะไรนูน่นแสนสงสารนันทาที่น่ารักชลลานักเลี่ยงออกนอกถนนไอ้อย่างนี้จาได้ บาดเดียวดังงังเง่งวงเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแล่ชะแงะหาเห็นโยขีขี่รุ้งพุ่งออกมาไอ้อย่างนี้จําได้แต่ไอ้ปัจจุบันนี้จําไม่ได้นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณหนูทั้งหลายใครที่ยังกําลังเรียนอยู่นะไอ้อะไรที่ควรจํานะรีบท่องใช้ตั้งแต่ตอนนี้นะท่องมันเข้าไปอย่าไปคิดว่าเอาเหอะเราเข้าใจแล้วแล้ววันหลังอยากจะรู้เมื่อไหร่ก็มาเปิดเอาวันหลังเรา อยากจะท่องขึ้นมาท่องทีหลังอย่าไปคิดอย่างนั้นเราจะไม่มีโอกาสได้ทําอย่างนั้นอีกอาตมามีหนังสืออยู่ในห้องแบบเป็นตั้งๆเลยเอเมื่อก่อนนี้ตอนอยู่มาหาวิทยาลัยก็เอาหนะ่ะไว้ว่างๆแล้วจะาหาเวลานั่งอ่านเอ,อไปเจอหนังสืออะไรดีเออแล้วว่างๆจะหาเวลามาอ่านซื้อมาซะเต็มห้องไม่ที่อ่านมันหาเวลาว่างไม่ได้ลวพังแต่หนังสือพวกนั้นะงานศพแล้วไม่ต้องใช้ฟืนแล้ว เอาไอ้หนังสือที่ยังไม่ได้อ่านกองอยู่แล้วน่ะเผาสบายเลยนี่มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะใครยังหูตาย,ยังดีอยู่สุขภาพยังดีอยู่อยากจะท่องอะไรรีบท่องซะมนกีบทอยากจะท่องท่องเสียพระไตรปิฎกยังไม่เคยอ่านรีบอ่านซะรอแก่แล้วค่อยมาอ่านตายเปล่าไม่ได้อ่านนักนะรีบอ่านซะตั้แต่ตอน,นอันที่เจ็ด ไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรมตกลงว่าสิ่งที่ไม่ควรประมาทในชีวิตประจำวันเนี่ยที่เด่นชัดที่สุดเลยเนี่ยคือไม่ประมาทในเวลาเราแวงเชียวแหละนะไม่ประมาทในเวลาเป็นไงเราแวงเชียวแหละว่าเออเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นระวังเลยรีบทำงานไม่ให้มันข้างค้าง ไม่ประมาทในวัยเป็นไงเออเราจะตายเมื่อไรไม่รู้เพราะฉะนั้นอืมเอาเราแวงว่ามันจะตายแล้วก็รีบทํางานมันเสียอืมระวังยังไงล่ะเออไองานการอะไรที่ไม่ควรทําที่ไม่ควรลงทุนที่มันเสี่ยงเกินไปไม่เอาละเอาไอที่สมควรสมควรตั้งเนื้อตั้งตัวแล้วได้แล้วเลิกตั้งหน้าตั้งตาทำภาวนาของเราดีกว่ารักษาศีลของเราดีกว่าอย่างนี้รอดตัว เราก็ฝากไว้เลยนะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายจะไปรอเอาว่าแหมให้ลูกมันโตก่อนล้วเราจะเข้าวัดอย่าคิดเลยเคยเห็นมั้งไหมไอบ้บางคนนั่นอะ,ะเลี้ยงลูกมันยังไม่พอเลยพอมันมีลูกก็เอาลูกมาให้เราเลี้ยงอีกเลี้ยงหลานต่อไอบ้บางคนเลี้ยงหลานไม่พอเลี้ยงเหลยนยอีกเพราะฉะนั้นคิดว่าแก่แล้วอย่าว่างอย่าคิดเอาให้มันว่างเดี๋ยวนี้แล้วจะทําธรรมะจะรักษาศีลจะนั่งสมาธิจะทําทางนไร ทำซะอีตอนนี้จะไปวัดไปวาไปฟังเทศไปที่ตอนแข็งแรงแก่แล้วเราจะนอนอยู่บ้านแก่แล้วมาเอ,อมานั่งฟังเทศนะเลอไม่ได้ความรพระเทศไปอะไรนะอะไรนะหูมันตึง <c oughs> นโมโยมอะไรนะอะไรนะนโมอะไรนะอะไรนะชะโดเลยอ, <c oughs> อะไรก็ไม่รู้ พอแก่แล้วหูมันก็ตึงตามาันก็ฟังใช้ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะเตรียมอย่างนี้สิว่าอีตอนเรายังแข็งแรงดีเนี่ยตั้งใจเลยทําทานรักษาสิ้นเจริญภา,าวนาไปฟังเทศเอาให้เต็มที่เฮ้ขึ้นเลขห้าแล้วเรานอนอยู่บ้านนั่นล่ะข้อมูลข้อธรรมะอะไรเราก็รู้แล้วอีทงวดนี้จะตั้งใจปฏิบัติให้มันจริงจังเอออย่างนี้ใช้ได้ ไม่ใช่อีตอนนี้ห้าสิบเข้าไปแล้วหกสิบเข้าไปแล้วก็ยังแหมอยากจะสร้างคอนโดมิเนียมอยากจะดังว่างั้นเอถอะปาโทรหกสิบแล้วสร้างคอนโดมิเนียมจะเอาให้กระดูกหรือไงไม่เข้าท่าปล่อยให้คนรุ่นหลังมันทำมาเถอะไอคอนโดมิเนียมไอไอ,ไอแฟลตไอไออาคารสงเคราะห์มันฟ้องบ่างน้อยมันสำหรับคนที่ไม่เคยทำทานด้วย โดยที่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปนั่นแหละไปเบียดเบียดกันอยู่เลอไอ้พวกที่ชอบเอาเป็ดเอาไก่เอานกมาขังไวก้กุก๊กกรูุ้กกรูนนน,น,น,นเวีนขังสัตว์ของมันน่นถึงเวลาก็มาอยู่ไอ้คอนมโดมิเนียมอายู่แฟลตออยู่ห้องเล็กๆแล้วภูมิใจว่าโก้โง่ไอ้พวกนี้โงอโทษเออคนเราจะอยู่ให้สบายที่มันต้องมีบริเวณเป็นของเรา อย่างนั้นจึงจะอยู่สบายอย่างนั้นจึงจะอยู่สบายนะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ถึงห้าสิบตอนนี้รีบปฏิบัติธรรมเยอะๆห้สิบแล้วนอนอยู่บ้านวัดไหนก็ไม่ไปแต่ว่ายกเว้นแหมเมื่อก่อนก็ไม่ได้เข้าวัดแล้วอีตอนนี้ห้าสิบแล้วงั้นเอาตะกายเข้าวัดก็ต้องตะกายกันเดี๋ยวไม่งั้นชาตินี้เลยไม่ต้องรู้อะไรเลยแต่ก็ลําบากแล้วแหละทีนี้ลําบากแล้ว ข่าววัดเมื่อหาสิหกสิบเจ็ดสิบนี่เริ่มลาบากจะทําไงได้ละ่ะเมื่อก่อนประมาทนี่ไม่ได้เข้ากันเอะก็ต้องตะเกียกตะกายมากันมาเองไม่ได้ก็ให้ลูกเอารถมาส่งกันละมันก็ต้องทํากันอย่างนั้นทีนี้ก็มาถึงหัวข้อที่แปดคุณธรรมหัวข้อที่แปดนี่เอาวิธีปฏิบัติตนเพื่อความไม่ประมาท ขั้นต้นเลยเชียวอ,อย่างที่เคยสรุปในมงคลทุกๆอันแหละวิธีปฏิบัติตนเพื่อความไม่ประมาทอันแรกเลยคือตั้งใจทำทานรักษาศีลให้เป็นประจำตั้งใจทำทานรักษาศีลแลว้วก็นั่งสมาธิให้เป็นประจำาลในขั้นแรกง่ายๆเลย ที่หลวงพ่อเคยสรุปไปเสมอๆ,ๆให้จำง่ายๆว่าเช้าใดยังไม่ได้ทำทานเช้านั้นอย่าเพิ่งกินข้าวไปทำทานสักวันใดยังไม่ตั้งใจรักษาศีลวันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้านไม่งั้นเดี๋ยวเขี่ยวมันลากดินไปคืนใดยังไม่ได้นั่งสมาธิยังไม่ได้สวดมนต์คืนนั้นอย่าเพิ่งนอนนี่มีหลักง่ายๆอย่างนี้ขั้นต้นเลยถ้าไอ้ยิ่งไปกว่านั้นเออ เอาหาเวลาออกบวชนะหรือว่านี่กำลังอบรมธรรมทายาทอยู่อย่างนี้ฝ่ายชายก็เอาเราลางานมาได้แค่พักร้อนอ่ะพักร้อนก็มาถือศีลศีลแปดก็สักสิบวันยี่สิบวันแล้วเออก็ยังดีมันก็ต้องโชคก็ต้องชวยเอาอย่างเงี้ยรีบรีบ,รบทำเข้าไปนะก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายมงคลข้องความไม่ประมาทเออไม่ประมาทดียังไง ก็อันที่หนึ่งละเห็นง่ายๆแล้วเมื่อเราไม่ประมาทจนที่ว่ามานี้นี่มันก็บุญกุศลใดๆที่ไม่เออ่่่ทีไมเกิดมันก็จะได้เกิดขึ้นอืมอันที่สองความเป็นมงคลคือได้ชื่อว่าเป็นคนที่ยังไม่ตายแม้แต่ตายแล้วก็ยังถือว่าเป็นคนที่ไม่ตายคือยังไม่ไมตายจากคุณธรรมนะ เป็นคนไม่ตายไปจากคุณธรรมบางคนมีชีวิตอยู่แต่ว่าประมาทก็ได้เชื่อตายไปแล้วจากความดีทั้งหลายอันที่สามมงคลจากความไม่ประมาทอันที่สามก็ป้องกันภัยในยในอบายได้แล้วเป็นทำให้เป็นคนที่ไม่มีเวรไม่มีภยัยไปทุกภพทุกชาติอันที่สี่ทำให้คลายทุกข์ลงได้ อันที่ห้าทำให้มีความชุ่มชื่นเบิกบานใจอยู่เป็นนิดอันที่หกจะเกิดไปกิ่พบกี่ชาติจะเป็นคนที่มีความละเอียดมีความประนีดอันที่เจ็ดก็เป็นคนที่มีความสุขขุมมีความรอบค้อบไปทุกชาติไปแล้วก็อันที่แปดอันสุดท้ายก็ทำให้สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานโดยง่าย ที่นี้ก็มีตัวอย่างประกอบ <c oughs> ที่น่าจะเอาเป็นตัวอย่างอย่างยิ่งเลยในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่งเรียกชื่อว่าท่านจักคูบาลพระภิกษุรูปนี้ออกบวชเมื่อแก่พอออกบวชไปได้พักหนึ่งพอเข้าใจหลักการในพุทธศาสนาแล้วท่านก็ตั้งใจเข้าป่า ไปทำสมาธิกันก็ชวนเพื่อนพระภิกษุไปได้วยกันสามสิบรูปประมาณสามสิบรูปด้วยกันเข้าป่าไปทำสมาธิทีนี้พอถึงเวลาจะเข้าพรรษาสามเดือนนั่นท่านก็ประชุมพระทั้งหมดนั่นแหละวว่าเออพรรษานี้เราจะทำยังไงกันให้สมกับที่ได้บวชในาศาสนาองค์น้นก็ จะทำอย่างงานองค์นี้ก็จะทำอย่างนี้ให้ผูง้ง่ายๆคือจะปฏิบัติธรรมะไปมั่งก็เ,เล็กๆน้อยๆจะเอาแต่อ่านหนังสือมั่งสวดมนต์มั่งนั่งสมาธิวันละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงมั่งอะไรอย่างนั้นท่านจักภุบาเนี่ยท่านไม่ยอมบอกไม่เอา้ทาทํางั้นใช้ได้ที่ไหนอย่างนี้ยังได้ชื่อว่าประมาทอยู่ไหนก็เราก็ ตั้งใจบวชกันมาแล้วมาทำเหยาะเหยาะแหญ่แหอย่างนี <ramer oysters> ้ไอ้ทำอย่างนี้ม <hanging Form ida> ันเรื่องของชาวบ้านนี่ถ้าชาวบ้านเขาทำอย่างเงี้ยก่อนนอนก็สวดมนต์ก็อนั่งสมาธิไปวันละชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างนี้เออใช้ได้แต่เราเป็นพระทําอย่างนั้นได้มาอไรเล่ากินข้าวชาวบ้านทางั้นไม่ได้เอาอย่างนี้สําหรับตัวท่านเองเราก็พรรษานี่ทั้งพรรษา จะยืนเดินนั่งนะจะทําสมาธิในอิริยาบถสามคอือยืนก็จะยืนทําสมาธิเดินก็เดินทําสมาธินั่งก็จะนั่งทําสมาธิแต่สามเดือนนี้เป็นตายางไงไม่นอนท่านบอกแล้ท่านไม่นอนหรกจะทาสมาธออิจะทําความเพียรทําสมาธิอย่างนี้พระภิกษุองค์อื่นก็เห็นดีก็ทำตามไปด้วยก็ปรากฏว่าหลังจากท่าน ยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งไปอย่างนี้ไม่มีนอนเนี่ยทำสมาธิทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างนี้เออไปได้สองเดือนเศษตาท่านเกิดเจ็บอักเสบขึ้นมาน้ำตาไหลพร่าพรากเจ็บปวดบวมอักเสบขึ้นมาอย่างเงี้ยไปหาหมอมือดีเขามารักษาปรากฏว่าหมอเขาก็ให้เวลาหยอดยาบอกต้องให้นอนพักแต่ว่า ท่านได้ตั้งใจซะแล้วว่ายัางไงไงพรรษานี้ไม่นอนเพราะฉะนั้นถ้าหยอดตาท่านก็นั่งหยอดไอ้ลืมไอ้ไอ้นอนหยอดแล้วก็นอนพักนี่ไม่ทําท่านไม่ยอมกลัวจะเสียสัจจะด้วยแล้วกลัวว่าเออเราก็แก่มาขนาดนี้แล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้หมอกลัวตาเออกลัวว่าตาจะเจ็บกลัวว่าตาจะบอดผลสุดท้ายใจมันบอดซะก่อนจากธรรมะซะละมันก็จะไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร เพราะฉะนั้นนั่งสมาธิตัวตั้งอยู่อย่างนั้นหมอเขาเมื่อไม่ไม,ไม่ไม่นอนหยอดยาไม่หยุดพักเขาก็รู้ว่าเขารักษาไม่ได้เขาก็เลยเลิกบอกเลิกท่านยิ่งพอบอกเลิกท่านท่านก็ยิ่งคิดบอกเออเรานี่หมอเขาก็บอกเลิกแล้วไม่รักษาให้เราแล้วเรานี่ยังไม่มีธรรมะอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นที่พึ่งไม่ประมาทไม่ได้แล้วเราจะต้องทําที่พึ่งภายในของเราให้เกิดขึ้นให้ได้ ที่พึ่งภายในของคนเราอะไรนะพระธรรมกายในตัวนั่นแหละปัตั้งใจนั่งสมาธิไปจเจริญมรรคมีองค์แปดไปสำมาอรหังของท่านไปอย่างนี้แหละตาก็อักเสบทุกวันทุกวันพอถึงวันสุดท้ายออกพรรษาพอดีเชียวความเพียรที่สะสมมาเต็มที่ท่านก็เลยบรรลุธรรมกายอาศัยธรรมกายพิจารณาอริยสัจสี ุกสมุทัทยนิโรธมากพิจารณาเรียบร้อยเห็นทะลุปลุกปลงท่านก็หมดกิเลสเป็นพระอระหันต์แล้วในเวลาเดียวกันก็ตาบอดพร้อมกันไปด้วยเลยยอมตาบอดกันเลยแต่ว่าองค์อื่นอื่นอีกสามสิบล่ะเขาก็เหมือนกันก็ได้เป็นพระอระหันต์หมดทุกรูปแต่ว่าตาไม่เป็นไรก็ตาก็ปกติดีมีแต่ท่านนั่นแหละ หมดกิเลสเป็นพระอาหารหันต์พร้อมกับตาบอดก็มีผู้สงสัยไปถามพระพุทธเจ้าว่าทําไมจึงได้เป็นอย่างนี้เพราะว่าทําความเพียนถ้าอย่างเลยจิงตาบอดใช่ไหมหรือว่าเพราะกรรมอะไรพระพุทธเจ้าก็าเลยตรัสถึงอดีตกรรมให้ฟังบอกว่าอ๋อท่านจูจักกุบาลรูปนี้น่ะเลอรพบในอดีตเคยเป็นหมอหมอรักษาโรคตามาอยู่มาคราวหนึ่ง เป็นหมอรักษาโรคตาที่มีชื่ออยู่มาคราวหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเป,เป็นเศษฐีนีตาบอดมาให้ท่านรักษาแล้วก็สัญญาก็พอหายแล้วจะให้ค่ารักษาเท่านั้นเท่านี้เชียวพอหายแล้วไม่ยอมจ่ายเบี้ยวซะแล้วเสียดายเงินเจอหน้าท่านเ,เจอหน้าหมอทีไรก็ไม่เห็นหายทักทีเลย เอ็ไม่ไม่หายสักทีแล้วทำไมรู้ว่าหมอมาได้ยังไงเจอทีนั้นก็ไม่หายสักทีไม่เห็นอะไรเลยหมอจับสังเกตได้อ้าวอันนี้หายแล้วนี่คิดจะเบี้ยวไม่จ่ายตังนี่โกรธขึ้นมาเลยไปทํายาขนานใหม่ไปเอาน้ํากรดมาบอกว่างั้นไม่เป็นไรมีขนานพิเศษหยอดอีงวดนี้ละหายแน่หายตลอดชาติเลยเอาน้ํากรดหยอดเข้าไปให้ ในทีนี้เขาั้นก็เลยตาบอดไปบอดจริงในทีนี้ทําเป็นบอดทีแรกในท,ที่สุดบอดจริงส่วนตัวท่านเองไอความที่ไปทําเขาตาบอดชาตินั้นละโลกกแล้วก็ตกนรกไปพ้นเวรจากนรกปรเกิดเป็นคนก็บ้นปลายชีวิตก็ตาบอดมาทุกชาติทุกชาติแม้มาชาตินี้ก็ยังมาตาบอดอีกเมื่อตอนเป็นพระอรหันต์นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเรานะจะโกรธจะแค้นจะชิงจะชังใครก็จะถึงก็ไปทําให้เขาพิการเลยเอาแค่หอมปากหอมคอเขหัวสักป๊อกเดียวพอแล้วนะไเอาแล้วจะถึงก็ทําตาถูมันบอดได้ไหมเอาเกินไปนะทําให้เขาบอดทําให้เขาพิการทําให้เขาถึงตายยาเลยเอาแค่วนันหอมปากหอมคอพอแล้วหรืไมไ่ทาอะไรเลยแผ่เมตตาให้มันทรงไปเลยได้ยิ่งดี ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็กจึงจะรอดตัวมีอีกเรื่องหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งเมื่อตอนอีกประมาณสามเดือนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานพระองค์ก็บอกกับให้เปล่าประกาศกับพระภิกษุทั้งหลายบอกว่าอีสามเดือนนะพระองค์จะปรินิพพานแล้วใครมีปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับธรรมะข้อไหนไหนก็มามา,มาถามท่าน ท่านจะแก้ข้อสงสัยให้จะไขปัญหาให้ให้ป่าวประกาศไปทั่วเลยทั้งพระภิกษุทั้งประชาชนทั้งคารวะละก็มีพระภิกษุอน,นี้พอพระไหนๆทราบมันก็ใครๆทราบก็ว่าโอ้ยเสียอกเสียใจยพระพุทธเจ้าจะปรินิพานรีบมาหาพระพุทธเจ้ากันมาร้องห่มร้องไห้กันอยู่นั้นนะ่ะแต่ว่ามีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่ง แทนที่จะร้องหม่มร้องไห้ย่างว่าคนอื่นไม่ได้ไม่ได้ทําอย่างนั้นท่านหลบหลีกปลีกตัวออกจากหมู่คณะไปทําสมาธิของท่านทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนัง่งยืนเดินนัง่งไม่ยอมนอนอีกเหมือนกันยืนเดินนัง่งยืนเดินนัง่งอยู่ในสมาธิตลอดเลยฝึกสติตลอดเลยเสร็จแล้วก็มีคนไปฟ้องพระพุทธเจ้าบอกคนเนี่ยมีพระภิกษุร,รูปหนึ่งแม้รู้ว่าพระองค์จะปรินิพพานมาแล้วก็ ไม่ได้มีเยื่อใยไม่มีความอาลัยอาวร์ในพระองค์เลยเชีนหนีเข้าป่าไปคนเดียวละ่ะเสียแรงที่พระองค์บวชให้เออม,มีความรู้สึกกันอย่างนั้นพระพุทธเจ้าให้ไปตามมาเออไปตามภิกษุรูปนั้นมาสิพอพระรูปนั้นมาก็ถามในที่ประชุมภิกษุเธอหลบไปจากหมู่คณะเลยพระยาค่ะทำไมจึงทำอย่างนั้นท่านก็เลยตอบว่า เพราะข้าพเจ้ามาคำนึงว่าขณะนี้เนี่ยข้าพเจ้ายังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานคุณธรรมใดๆเลยเมื่อขณะพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ข้าพเจ้ายังไม่ได้เป็นโลเป็นพายอย่างนี้นี่ถ้าพระองค์ปรินิพพานไปแล้วข้าพเจ้าจะจะไปรอดหรือเนี่ยจึงตั้งใจปฏิบัติธรรมเต็มที่หวังว่ายังไงอย่างไางไถ้ามีอะไรก็จะได้มีอะไรข้อสงสยัยติดขัดอย่างไงก็ พระอ,องค์ยังอยู่อีกสามเดือนก็ยังจะได้ตายถามได้เพราะคิดอย่างนี้จึงได้หลบหลีกไปอยู่ลําพังเงียบๆไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่อะไรอาวรแต่พรา,าสมมาสัมพุทธเจ้ารอกพระพุทธเจ้าก็เลยตัดสรรเสริญวนะ่าเออภิกษุทั้งหลายเธอจงเอาเยี่ยงอย่างพระภิกษุรูปนี้เธอพิกษุรูปเอ,อือนรูปนี้ทําถูกแล้วเป็นผู้ไม่กระมาท่านสรรเสริญอย่างนี้ แล้วก็ปรากฏว่าอยู่มาไม่นานพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางไม่ปรินิพานเลยพระภิกษุรูปนั้นก็หมดกิเลสเป็นพระอาหารหันต์ไปด้วยอำนาจแห่งความไม่ประมาทหรือถ้าพูดอีกทีด้วยอำนาจแห่งการตั้งใจฝึกสติฝึกสมาธิอย่างดีย่ําเลยนี่ทั้งหมดนี้ ก็เป็นเรื่องของความไม่ประมาทในพุทธศาสนาถ้าพูดอีกทีหนึ่งว่ากันไปแล้วในสายตาของชาวโลกก็บอกว่าพวกเราที่มันนั่งอยู่บนศาลานี้มากันเป็นประจำประจำทุกอาทิตย์นี่ก็จบว่าเป็นคนที่ไม่ประมาทหรอกนะนี่ในสายตาชาวโลกนะแต่ว่าท่านในสายตาของชาวธรรมที่ในสายตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จริงแม้พวกเราก็ยังประมาทอยู่เพราะว่าว่ากันไปแล้วศีลห้าของเรามันก็ยังไม่ค่อยจะบริบูรณ์กันนักซึ่งบางคนศีลห้าบริบูรณ์ดีแล้วแต่ว่าศีลแปดก็ยังกระพร่องกระแพร่องอยู่ถ้าศีลแปดยังกระพร่องกระแพร่องอยู่แล้วก็นั่นแสดงว่ามรรคผลนิพพานเนี่ยยังยังไม่สามารถบังเกิดขึ้นแก่เราได้หรอก สินแปดมันจะต้องแน่นนะสินแปดจะต้องแน่นถ้าสินแปดไม่แน่นราคะหรือความยินดีในกามมันยังจะห่อหุ้มใจเราได้โอกาสจะบรรลุธรรมะมันยากหรือการนั่งสมาธิของเราขณะนี้เออเราก็ยังนั่งกันได้ไม่ดีเท่าไหร่นักหรอกนั่งไปก็ยังเมื่อยไป นั่งไปก็ความสว่างข้างในบางทีก็วันนี้ฟลุ๊กก็สลัวสลัววูบวูบว่า,วา,วาผ่านไปนิมิตบางวันฟลุ๊กหน่อยก็เห็นนิมิตชัดแต่แค่นาทีแล้วก็หายจอมไปอีกเจ็ดวันแปดวันเข้ามาโผล่ให้ชื่นใจอีกทีอย่างนี้มันก็ยังใช้ไม่ได้หรือ,อวันนี้นั่งสมาธิเดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นนิเห็นนิมิตทุกวันแหละแต่ว่า เห็นไม่นานห้านาทีสิบนาทีก็ไปสันแล้วเอองั้นมันต้องเอาให้ได้หลับตาลืมตายืนเดินนั่งนอนให้เห็นนิมิตสว่างโพลงเออเอ,ออย่างนี้ชักไกลความจริงอย่างนี้ค่อยชื่อว่าเออไม่ประมาทนะแต่จริงๆแล้วยังเรายังประมาทกันอยู่เนี่ยรีบแก้ไขตัวเองให้ดีแล้ววิธีปฏิบัติเพื่อความไม่ประมาทก็ง่ายๆอีกนั่นแหละ ชาใดยังไม่ได้ทำทานชาตินั้นอย่าเพิ่งกินข้าววันใดยังไม่ได้ตั้งใจรักษาศีลวันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้านโดยเฉพาะวันโกวันพระหรือวันเสาร์อาทิตย์ยังไงยังไงควา้าศีลแปดมากอดเอาไว้ได้คืนใดยังไม่ได้นั่งสมาธินั่งสมาธิสิบนาทีสิบห้านาทีไม่พูดแล้วคืนใดยังไม่ได้นั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงคืนนั้นอย่าเพิ่งนอนกันถ้าไม่งั้น มันก็ยังประมาทอยู่ดีนะแล้วถ้าเราไม่ประมาทอย่างนี้แล้วแล้วก็ไม่จําเป็นเลยน้ำมนต์ก็ไม่ต้องรดดวงก็ไม่ต้องผูกเคราะห์เครืออะไรก็ไม่ต้องไปสะดอกใครที่ไหนทั้งนั้นแหละเพราะเราได้ทําดีที่สุดแล้วถ้าหากจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับเรานั่นก็แสดงว่าเออมันเป็นผลเนื่องจากกรรมเกรรมไม่ดีของเราในอดีตซึ่ง แม้แต่พระอาหารหันต์ก็ยังหนีไม่พ้นนะก็ทนรับกันไปไม่ต้องไปอุทธรดีกาที่ไหนแล้วก็ทนรับกันไปอย่างที่ว่า whatever will be will be กันและเป็นไงเป็นกันเมื่อทำถึงทำดีที่สุดแล้วไม่ได้บกพร่องอะไรแล้วแต่กรรมเก่ามันตามมาเล่นงานช่วยไม่ไดนะ้สำหรับวันนี้คงจบเพียงแค่นี้